แล้วน้องเจนนี่วันนี้ก็มาพร้อมกับประเด็นร้อนๆทางการเมืองขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อีกแล้วครับสำหรับเรื่องราวทางการเมืองที่หลายคนจับจ้องวันนี้ยังคง
ค่ะ อืม
ขึ้นอันดับหนึ่งก็คือแฮชแท็กมันจบแล้วครับนาย
ค่ะ
ค่ะ
นี่ฮะต่อมาคือเพื่อไทยการละครรู้สึกว่ามันจะต่อเนื่องมา2วันแล้วนะ
2 วันแล
ตั้งแต่เมื่อ้วาน
ว นอกจากเพื่อไทยการละครแล้วเนี่ย
ก็ยังมีนี่เลยค่ะจัดตั้งรัฐบาล2566นะคะแล้วก็ยังมีก้าวไกลก็ยังติดอันดับอยู่
โอ้โห
ค่ะ
คือกลายเป็นว่าตอนนี้ทุกคนพูดถึงแต่เรื่องสถานการณ์ทางการเมืองแล้วจับจ้องว่าวันพรุ่งนี้ จะมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีรอบที่3ไหมเอาละคุณผู้ชมครับถ้าติดตามข่าวอมรินทร์ทีวีทราบกันแล้วขอไล่เลียงสรุปภาพรวมให้ฟังอีกสักนิดหนึ่ง
อืม
เนื่องจากว่าศาลรัฐธรรมนูญวันนี้มีคำสั่งนะครับว่าจะยังไม่มีการพิจารณาสรุปว่ายังไม่ได้ข้อสรุปที่ผู้ตรวจการแผ่นดินไปยื่นเรื่องขอให้ศาลช่วยวินิจฉัยหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ว่าการเสนอชื่อคุณพิธาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีซ้ำรอบที่2เนี่ยเสนอได้ไหม
ค่ะ
อืม
ศาลรัฐธรรมนูญตอนแรกนัดลงมติกันวันนี้ว่าจะรับหรือไม่รับไว้พิจารณาที่สุดแล้วศาลสั่งเลื่อนออกไปก่อนเพราะมีรายละเอียดค่อนข้างมากในเอกสารที่ศาลเขียนเอาไว้เนี่ยนะครับบอกว่า
อืมค่ะ
มันมีประเด็นให้ต้องพิจารณารอบคอบมีประเด็นเชิงหลักการการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่ต้องพิจารณาเพิ่มเติมด้วยเพราะฉะนั้นเลื่อนการพิจารณาสั่งคำร้องไปก่อนแล้วไปนัดพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนู่นเลยกลางเดือนคือ16สิงหาคมนี้ 9:30 น.
ตอนแรกที่นัดวันนี้ 9:30 น.นักข่าวไปเต็มเลยนะแล้วก็รอจริงๆ
ค่ะ
ครับ
รอเพราะว่ามันจะมีผลสืบเนื่องไปจนถึงวันพรุ่งนี้
ใช่
ปรากฏว่ามีผลสืบเนื่องถึงวันพรุ่งนี้จริงๆพอศาลรัฐธรรมนูญท่านมีคำสั่งเลื่อนการรับคำร้องนี้ออกไปแล้วนัดใหม่คือ 9:30 น.ของวันที่ 16 สิงหาคมวันพุธ เท่านั้นล่ะค่ะทางฝั่งสภาผู้แทนราษฎรก็รับลูกนี้เลยโดยคุณวันมูฮัมหมัดนอมทาค่ะประธานสภาผู้แทนราษฎรก็ออกมาให้สัมภาษณ์ภายหลังจากศาลรัฐธรรมนูญมีการเผยแพร่เอกสารเลื่อนการพิจารณาคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดินและสสออกไปก่อนในการไปพิจารณาว่าการเสนอชื่อคุณพิธาถือเป็นการโหวตซ้ำไหมแล้วเป็นการละเมิดสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญหรือไม่ปรากฏว่าเลื่อนพอทางด้านศาลรัฐธรรมนูญเลื่อนตัวของคุณวันมูฮัมหมัดนอท่านก็บอกว่าอ้าวศาลรัฐธรรมนูญจะมีการนัดพิจารณาอีกครั้ง
ครับ ครับ
16 สิงหาคมที่ประชุมรัฐสภาก็เลยจะต้องรอดูมติของศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ 16 ว่าจะมีแนวทางยังไง พอศาลเลื่อนเป็น 16 ตัวของรัฐสภาก็ต้องเลื่อนเป็นวันที่ 16 อันนี้คือในประเด็นโหวตนายกนะ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าหากวันที่ 16 สิงหาคมยังไม่มีการรับคำร้องเร็วที่สุดการโหวตนายกรัฐมนตรีจะโหวตได้ในวันพฤหัสบดีที่ 17 สิงหาคมเหมือนกับครั้งนี้แล้วถ้าเลื่อนอีกล่ะ
โอ้ถ้าศาล
โอ้
ลงมติหรือยังไม่มีคำสั่งอะไรก็ตามในวันที่
ค่ะ
16 สิงหาคมนี้
ค่ะ
สงสัยการโหวตเลือกนายกต้องเลื่อนออกไปอีกแน่ๆเลยเพราะประธานวันนอเองก็อยากให้มันชัดนะครับ
อืม
กลัวว่าถ้าให้โหวตเลือกนายกเสร็จปั๊บ แล้วศาลรัฐธรรมนูญชี้บอกว่าเสนอชื่อคุณพิธาซ้ำได้ คราวนี้มันต้องย้อนกระบวนการกลับไปก้าวไกลจะเสนอชื่อคุณพิธาซ้ำอีกรอบไหมล่ะ
ค่ะ
มันก็จะเกิดปัญหาความวุ่นวายตามมาอีก เพราะฉะนั้นเลื่อนเพื่อรอลองฟังคุณวันมูฮัมหมัดนอมทาดูครับ
ก็คงต้องรอวันที่ 16 ครับต้องรอวันที่ 16 ส่วนว่าจะนัดประชุมมาเป็นวันที่ 16 หรือไม่อย่างไรก็ต้องดูที่หน้างานอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ายังเวลาอีกหลายวันอาจจะมีวาระอื่นของการประชุมรัฐสภาเข้ามา ขั้นในระหว่างที่รอวันที่ 16 นี้ก็ได้เราไม่สามารถจะพิจารณาได้เพราะว่า <coughs> คำร้องที่ศาล รับไว้พิจารณา สองเรื่องคือเรื่อง การโหวต เมื่อวันที่ 13 กับเรื่องของ <coughs> การชะลอศาลบอกจะรอพิจารณาคำร้อง ทั้งสอง ในวันที่ 16 ครับ
นี่ฮะเพราะฉะนั้นเร็วที่สุดถ้าจะนัดได้โหวตนายกรอบ 3 คือ พฤหัสบดีที่ 17 สิงหาคมเร็วที่สุดนะฮะแต่ว่าประธานวันนอยังไม่ได้มีการนัด
ค่ะ อืม
ค่ะส่วนทางด้านคุณพิธาก็มีการโพสต์ IG นะคะกับแคปชั่นที่บอกว่าเป็นกำลังใจให้เพื่อนสสก้าวไกลทำหน้าที่ในสภาเพื่อประชาชนอย่างเต็มที่
ค่ะ
ไม่ว่าเขาจะเลือกหรือไม่เลือกเรามาผมติดตามดูอยู่เต็มที่ทุกคนนะครับ
นี่คือใน IG นะครับ
อืม ไอจี
Instagram ส่วน Facebook โพสต์ข้อความเดียวกันแต่เปลี่ยนรูปเป็นภาพตอนที่ไปปราศัยนะครับขอบคุณพี่น้องประชาชนนะฮะ
ค่ะ